ตลอดช่วงชีวิตของผม ช่วงเวลาที่ผมมีความสุขมากที่สุด คือช่วงเวลาที่ประเทศไทยแห่งนี้เป็นประเทศแห่งความหวัง เป็นดาวดวงใหม่ที่โดดเด่นอยู่บนเวทีโลก ทุกสายตาจับจ้องการพุ่งทะยานของประเทศไทย พี่น้องคนไทยในวันนั้นมีความหวัง ความฝันว่าเราจะเป็นเสือเศรษฐกิจตัวที่ 5 ของเอเชีย ภาพสะท้อนบนใบหน้าของพี่น้องคนไทยในวันนั้น เป็นความสุข ความอิ่ม ความมั่งมี แต่จากวันนั้นถึงวันนี้ พี่น้องคนไทยกลับค้นหาความสุขในอดีต จากความมั่งมีสู่ความยากจนทุกที่เป็นหนี้ทุกหย่อมย่า ความสุขสำเร็จในอดีต เป็นเสมือนสินทรัพย์ของความรู้สึก เป็นธนาคารพลัง ที่ช่วยให้พี่น้องคนไทยฝ่าฟันความทุกข์ยากตรากตรำในวันนี้ ด้วยความหวังว่าพรุ่งนี้จะดีกว่า หวังว่าเมื่อผ่านวันนั้นไป พรุ่งนี้จะมีความสุขความสำเร็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ท่ามกลางวิกฤตการณ์โควิด วิกฤตเศรษฐกิจ และวิกฤตการเมือง ตลอดระยะเวลา1 ปีที่ผ่านมา ตัวผมเองยังมีภารกิจที่มีความท้าทายอย่างยิ่ง มากที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิต นั่นก็หมายถึงการดิสรับพรรคเพื่อไทย คือการผสมผสานความหวัง ความฝันของคนทุกวัย ทุกฐานะ ทุกวิถีชีวิต ที่ฝันถึงความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นบนผืนแผ่นดินแห่งนี้ ท่ามกลางช่องว่างของความเหลื่อมล้ำ ความแตกต่าง ที่ถากกว้างรุนแรงในทุกมิติของสังคมไทย ตั้งแต่ต้นปี พรรคเพื่อไทยได้ปรับโครงสร้างการทำงาน ปรับเปลี่ยนวัฒนธรรม ปรับเปลี่ยนรูปแบบการสื่อสารให้มีความทันสมัยยิ่งขึ้น เราได้เริ่มโครงการ Change Maker เพื่อให้บุคลากรผู้มากด้วยประสบการณ์ของพรรคเพื่อไทย และคนรุ่นใหม่ที่มีความรู้มีทักษะใหม่ๆ กว่า100ชีวิตได้มาทำงานอยู่ร่วมกัน เรียนรู้แลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน เพื่อแสวงหาอนาคตของประเทศร่วมกัน สร้างพรรคเพื่อไทยให้เป็นสถาบันทางการเมืองที่เข้มแข็ง ผมไม่เชื่อเรื่องการเมืองเก่า การเมืองใหม่ ไม่มีหรอกครับ การเมืองแบบเก่าหรือการเมืองแบบใหม่ มีแต่การเมืองเพื่อประชาชน แก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชน และเข้าใจปัญหาของพี่น้องประชาชน หากใครคิดจะแบ่งแยก เพื่อความอยู่รอด เราจะหลอมรวมผู้คนเพื่อให้ประเทศนี้เดินต่อไปข้างหน้า หากใครคิดฝันไกล เราจะช่วยหาหนทางทีละก้าว เพื่อทำความฝันเหล่านั้นให้เป็นความจริง และหากใครจะผลักเพดาน เราจะทำหน้าที่เสริมเสาและคานให้แข็งแรงยิ่งขึ้น เพื่อให้บ้านที่ใหญ่ขึ้น กว้างขวางขึ้นแห่งนี้ มอบความมั่นคง และอนาคตที่ดีให้กับคนทุกคน นี่คือพรรคเพื่อไทยในวันนี้ หลังจากที่เราเปลี่ยนแปลงมาตลอดระยะเวลา1 ปี พรรคเพื่อไทยในวันนี้คือพรรคที่หลอมรวม พลังของบุคคลที่หลากหลายอย่างยิ่ง เพื่อเป็นความหวังใหม่ของพี่น้องคนไทย เพื่อให้มีวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่า พรุ่งนี้ เศรษฐกิจไทยจะต้องกลับมาเฟื่องฟู โครงสร้างเศรษฐกิจที่คล่ำครึ จะต้องถูกรื้อและเริ่มสร้างกันใหม่ พี่น้องคนไทยจะกลับมามีความฝันถึงการได้เป็นผู้ประกอบการ ได้ทำงานที่มีรายได้ดี ได้เข้าถึงเทคโนโลยีที่ลดถึงความเหลื่อมล้ำ พรรคเพื่อไทยจะรื้อฟื้นโครงการเชื่อมต่อ ของหัวเมืองสู่หัวเมือง ด้วยรถไฟความเร็วสูง เชื่อมโลกจากกรุงเทพหนองคายเวียงจันทร์สู่คุนหมิงเฉินตูเป็นความเจริญใหม่พาดผ่านแดนอีสานของประเทศไทย พรุ่งนี้ ชีวิตพี่น้องเกษตรกรจะไม่เหมือนเดิม พรรคเพื่อไทยได้วางแผนการบริหารจัดการน้ำทั้งระบบ ทั้งในภาคกลางและภาคอีสานมูลค่ากว่า 1.9 ล้านล้านบาท แบ่งเป็น2โครงการเพื่อทำหน้าที่ ผันน้ำก่อนท่วมเติมน้ำก่อนแล้งเพราะน้ำคือปัจจัยพื้นฐานที่สำคัญที่สุดของพี่น้องเกษตรกร ไทยของเราทุกคน พรุ่งนี้ระบบสาธารณสุขจะต้องมีความเข้มแข็ง จะต้องลุกขึ้นยืนใหม่อีกครั้งหนึ่ง หลังจากล้มลุกคลุกคลาน ถูกทำลาย ถูกด้อยค่า ความแข็งแรงของระบบสาธารณสุขไทยจะต้องกลับมาใหม่ดีกว่าเดิม ครอบคลุมกว่าเดิมง่ายและรวดเร็วกว่าเดิม พรุ่งนี้ การศึกษาไทยจะต้องเปิดกว้าง จะต้องสร้างจินตนาการไม่ใช่สร้างความหวาดกลัว พรรคเพื่อไทยจะแก้ไขโครงสร้างทางกฎหมายและระเบียบราชการที่สกัดกั้นการเรียนรู้นวัตกรรมและความคิดสร้างสรรค์ พี่น้องคนไทยจะมี Academic Credit Bank ที่สามารถเข้าถึงการเรียนรู้และพัฒนาต่อยอดทักษะใหม่ๆ โดยเป็นการเรียนรู้ตลอดชีวิต พวกนี้ คำว่าประชาธิปไตย จะไม่ใช่แค่คำสวยหรู หรือคำโกหกจากผู้สืบทอดอำนาจเผด็จการ แต่คืออำนาจของพี่น้องประชาชน ที่จะต้องกำหนดอนาคตของประเทศร่วมกัน คือรัฐบาลของประชาชนที่เชื่อมั่นในศักยภาพของประชาชน พี่น้องคนไทยที่เคารพทุกท่านครับ ผู้มีอำนาจล้วนมาแล้วจากไป ประชาชนย่อมมีชีวิตใหม่สักวันหนึ่ง วันนี้สิ้นหวัง พรุ่งนี้เริ่มต้นใหม่ วันนี้คือประยุทธ์ พรุ่งนี้คือพรรคเพื่อไทย พวกนี้ของประเทศไทย คือรัฐบาลประชาธิปไตยพร้อมสร้างชีวิตใหม่ ให้กับพี่น้องประชาชนอีกครั้งหนึ่งขอขอบคุณครับ